อืมคุณโน้ตกำกับการแสดง ไม่เปิดเผยใบหน้า <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ติดยาติดยา
เฮ้ยเธอนั่นอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหยิบมาดูดีกว่า
อือหือ
เอาไปส่งครูกัน เธอจะเจออะไรไม่รู้อ่ะ
นี่มันยาเสพติดนี่ เดี๋ยวครูจะโทรไปแจ้งตำรวจให้นะ
ตายแล้ว เล่นหาอุปกรณ์
โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง ฮัลโหลครับ มีอะไรครับ
ยังไม่ได้โทรเลย เล่นรองเท้า
มีนักเรียนพบเจอยาเสพติดค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปครับ
เออ ตำตำคุณตำรวจงงเลยไม่เคยใช้รุ่นนี้ <laughs> กรุณาดูโทรศัพท์
นี่ค่ะยาเสพ
เจอที่ไหนครับ
เจอหน้าโรงเด็กๆพบเจอหน้าโรงเรียนค่ะ ตำรวจช่วยค้นหาข้อมูลให้หน่อยนะคะ
ครับ โอเคครับ ในโรงเรียนมีกล้องวงจรปิดไหมครับ
หัวเราะ
มีค่ะ
อันนี้
งั้นพาไปดูกล้องวงจรปิดหน่อยครับ
นี่กล้องวงจรปิดนี่ กล้องวงจรปิดอยู่ไม่เห็น
อ๋อไอ้แก๊งพวกนี้นี่เอง ยัง อ๋อ ไอ้แก๊งพวกนี้นี่เอง
ตำรวจช่วยค้นหาข้อมูลให้หน่อยนะคะ
ครับ
เสร็จตำรวจ ไป เข้าคุก ผู้ชมหัวเราะกันใหญ่
ลุงคะ
จำไปเขา
จบแล้วค่ะ
จบแล้วครับ
เออ
เมื่อนักเรียนเจอยาเสพติดตกอยู่นักเรียนจะทำอย่างไร หนึ่ง ไปบอกคุณครูหรือนำไปบอกผู้ใหญ่ สอง ให้คุณครูแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง สาม ให้ตำรวจค้นหาข้อมูลว่าเป็นของใคร สี่ ดูกล้องวงจรปิดว่าเป็นของใคร ห้า จับคนร้ายเข้าคุก
อ่ะปรบมือให้กับห้าทับสองหน่อยสุดยอดนะครับโอ้โหสาธิตเยี่ยมมาก ให้มองเห็นภาพเลยโอ้โห